ทีมด้วยเป็นไงล่ะ รถประจำทีมด้วยอ๋อโอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่ได้ป่ะ
ขอให้การดูแลนักเตะนะครับการดูแลนักเตะนะครับ
ผมว่าขึ้นไปใหม่แล้วทำวิดีโอ ค่อยๆเดินลงมาทีละคนทีละคน
เอาวิดีโอ present หน่อยดิ
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปใหม่
ขออีกรอบขออีกรอบคุณแตมขออีกรอบครับคุณแตม
แล้วตอนทำวิดีโอ
คู่ที่ 4 การแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติดณ ลานวัดเชิงหวายเป็นการพบกันระหว่างทีมวัดเซิงหวายบีพบกับทีมน้องยูโร ทีมวัดเซิงหวายบีอยู่ในเสื้อเขียวขาวกางเกงดำถุงเท้าดำทีมน้องยูโรอยู่ในเสื้อดำกางเกงดำถุงเท้าดำ คู่นี้ผู้ชนะจะเข้าไปพบ ทีมบางซื่อที่ชนะมาในรอบแรก กับทีมเสมามา4-0 ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับประกอบไปโดยท่านสสชื่นชอบคมอุดม ครึ่งแรกสำหรับคู่ที่ 4 ทีมวัดฉวายบีบุกจากขวาไปซ้าย
นะครับเรียนให้ทราบนะครับท่านที่เพิ่งมาดูการแข่งขันนะครับวันนี้นะครับเป็นแมตช์นะครับแมตช์กระชับมิตรนะครับแมตช์นะครับทดสอบเป็นแมตช์ friendly นะครับแมตช์กระชับมิตรแมตช์เพื่อนฝูงนะครับภาษาไทยนะครับ
ที่ผมไม่แน่ใจตอนนี้นะครับว่าโกเตี้ยหรือผู้รักษาประตูเป็นตัวสูงนะครับฝั่งวัดเชียงหวาย
นั่นเขาย่อแล้วนะ นะครับ
วัดเชียงหวายรอบนี้เอานักตบวอลเลย์บอลนะครับ
ดีนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับสีเขียวนะครับวัดเซิงหวายนะครับวัดเซิงหวายบีนะครับผมนะครับสีดำนะครับน้องยูโรนะครับนำทีมโดยนะครับคุณบังรีโมทนะครับพี่อู๊ดของเรานะครับพาน้องๆนะครับ
พี่อู๊ดเป็นต่อเหรอครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้พี่อู๊ดซาติน
อ๋อครับผมนึกว่าพี่อู๊ดเป็นต่อ
อันนั้นมีเขาอันนี้ไม่มีเขา
อ๋อ
นะครับพาน้องๆมาร่วมสนุกกันนะครับแมตช์กระชับมิตรนะครับผม
นี่นะครับผู้รักษาประตูทีมวัดเชียงหวายบีนะครับมาจาก นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมสโมสรขอนแก่นเลยนะครับผู้รักษาประตูของทีมวัดเชียงหวายบีตอนนี้
โอ้โหน้องกระซิบมาบอกคุณกุ้งลั่นทุ่งนะครับรองเท้าเพิ่งไปซื้อสามแยกกระปูนเมื่อกี้ ซื้อมาใหม่ๆเลยระวังกัดนะกุ้งนะรองเท้ากัดนะลูกเอ้ย
เมื่อกี้บอกลูกไปแล้วถ้ายิงเข้าลูกละพัน
กูเห็นให้แล้วให้ตะวันไปแล้ว1,000แต่จะคืนกันตอนไหนไม่รู้นะคืนกันหรือยังไม่รู้แต่ตอนให้เห็น
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกจะให้หรือเปล่านะครับ
นี่นะครับวันนี้เรามาดูนี่คู่นี้นะครับผมบอกให้เลยนะครับ IQ นะครับบอล IQ นะครับไม่ได้บอลกำลังคุณดูเลยนะครับหน้าเท้าทุกตัวนี่ดูจากบอลไม่มีกระชอกนะครับบอลแรกดูไม่มีกระชอกเคลื่อนทุกตัว นะครับนี่ IQ เลยนะครับ
บอลที่ดูเพลินตานี่เวลามันชอบผ่านไปเร็วอยู่เรื่อยนะครับ
นะครับแล้วลองสังเกตนะครับสังเกตดูถ้าบอลเล่นสนุกบอลมันจะไวแป๊บเดียวหมดเวลาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับลองดู นี่นะครับ ดูนะครับน้องๆลองดูมืออาชีพเขาเล่นกันนะครับ ฟาวน้อยนะครับฟาวน้อยทุกคนตั้งใจเล่นบอลนะครับไม่เล่นอยู่ในเกมของตัวเอง นะครับ ลองดูนะครับ IQ ทั้งนั้นนะครับลองดูนะครับเขาเล่นบอลกัน นะครับ อย่าไปมองหน้าเขานะบางทีเขาหันหน้าไปทางซ้ายทำไมเขาป้ายบอลไปทางขวา พวกนี้มันชอบหลอกไปดู
พบไม่ได้พวกนี้
ดูหน้าไม่ได้นะครับ
หน้าไหวหลังหลอก
หน้าไปทางบอลไปทางไอ้งง มันเล่นอะไรกัน เอาละพี่วุฒิว่าไงพี่วุฒิว่าไงไม่ทำยังไม่ทำลองแปลดูทดสอบประตูครับสบายๆลูกนี้ นะครับ
ลูกนี้ผมดูแล้วประตูเหมือนจะเซ็กนะครับคิดว่าเป็นลูกวอลเล่
นี่ดูบอลแรกนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเนี่ยนะ
ให้เปรียบ
น้องๆลองดูนะครับเขาไม่ยิงเสาแรกเขาไม่ยิงหรอกเขาป้ายกลับมาแปรปึ้งหายนะครับจังหวะประตูเขาเรียนสูงเขาก็อ่านออก ลองดูเนี่ยมองเพลินบอลเล่นดีๆมองเพลินเนี่ยคุณดูเนี่ย นะเขาไม่มีมาใช้อารมณ์เล่นเขาไอคิวล้วนๆนะ นะเขาดักบอลนะครับ ล้วนๆ ไม่ขยับแต่เขียวไม่ขยับมันก็ขึ้นบอลไม่ได้นะครับยืนอยู่กับที่แล้วโบกไม้โบกมือเพื่อนก็ให้ไม่ได้ยืนไม่ขยับ
รองเท้าใหม่ มันไม่ดีอย่างเงี้ยต้องคอยผูกอยู่ตลอด
บอกแล้วกุ้งเอ้ยของเก่าใส่ไปก่อน เฮ้ยแต่ดีว่ะดูดิดูบอลดูดิ
เนี่ยฉายาเขากุ้งลั่นทุ่งนะครับ
นี่มันต้องขยับต้องแหน่นะต้องขยับ ผมบอกแล้ว
นานๆเราจะเห็น
นะ
ทำประตูจากลูกโหม่งสักทีนะครับฟุตซอลเลยนะครับ ตายสองเสตายเรานะครับเสตายเราโหม่งเข้าไป
นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้ อาจจะแย่ลังแตนหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้
แล้วติดเสียตอนไหนวะ
ว่าไงเบอร์ 5ว่าไงโอ้โหนะครับ
โอ้โห ติดผู้รักษาประตูนะครับ
ประตูคนนี้ก็เรียนสูงเหมือนกันนะครับเขาอ่านออก นะจะส่งบอลทางไหนกระดักเลย นะครับเตะมุมเข้ามานะครับเตะมุมนะครับเตะทีเดียวเป็นประตูนะลูกเตะมุมไม่เหมือนลูก kick in นะครับ kick in เข้ามาไม่เป็นประตูโอ้โหเนี่ยนะฟุตซอลก็ต้องอย่างนี้แหละครับใต้เข้ามาเสาสองนะครับแปรหายนะครับบางทียิงเข้ามายิงแล้วเข้ามามันไม่เข้าหรอกครับ
โอ้โห
นะครับแล้วสนามเล็กๆอย่างนี้ด้วยอย่าเผลอ
เกม ตอนนี้เกมเริ่มดุเดือดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในกติกาอยู่ตลอด ไม่มีการเล่นนอกเกมเลยนะครับคู่นี้
นะครับใส่ขวาไปคุณบังรีโมทนะครับคุณบังนี่ซ้ายขวานะครับไม่ได้ฝั่งหนึ่งไม่ยืนฉี่เฉยไม่ใช่นะครับซ้ายขวาเท่ากันหมด นะครับถ้าซ้ายนี่ทีเด็ดเลย ทุกคนตะลึงเพราะบอลก็บอลฝีมือครับเขาไม่มานะครับตั้งใจเล่นบอลอย่างเดียว ไม่เป็นไรตั้งกันมาใหม่นะครับตั้งกันมาใหม่ ระวังนะระวังนะนะครับ กรรมการก็อาจจะไม่เห็นนะคุณชูไม้ชูมือเขาไม่เป่านี่เพื่อนเล่นเข้าก็คือเข้าประตูนะครับ บางครั้งเนี่ยกรรมการเขาก็อาจจะไปออกมองเป็นบอลทูแฮนด์ก็ได้นะครับ เพื่อนไม่เป่าเล่นไปก่อนนักกีฬาเล่นไปก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปมั่นใจว่าเขาจะเป่านะครับบางทีมันเสียโอกาส
เอาละครับตอนนี้ทีม
นะครับคุณบางสั่งเดินแล้วนะครับ
น้องยูโรก็เริ่ม อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห ยิงเข้าไป พูดไม่ทัน
สุดยอดลูกนี้โอ้โห
ทำนะครับ ฉีดยาเข้าไปนะครับ เบอร์ 4นะครับโดยน้องยูโรนะครับทีมน้องยูโรเบอร์ 4เป็นผู้ทำประตูตีเสมอนะครับ
นะครับตามมานะครับ 1-1นะครับ
เนี่ยแหละครับบอลฟุตซอลเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับห้ามกระพริบตา
ฟุตซอลไม่ได้ นะครับสนามเล็กๆนะครับเป็นประตูได้ทุกเวลานะครับ ไม่ขยับก็ไม่ได้นะครับต้องขยับลองดูมั่งลองฉีดยาดูมั่งนะครับ โอ้ ลูกนี้สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบสวยงามนะครับ
เบอร์ 5ของทีม
เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับ
บางส้มวัชหวายบีนะครับ น้องโจ้ของเราเองนะครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้โกไม่ได้กระดิกเลยนะครับ
อย่างที่ผม
2-1แล้วครับเอาละครับตอนนี้เรามาดูว่าน้องยูโรจะแก้เกมยังไงให้กลับมาสู่เกมได้เหมือนเดิมครับ แต่ลูกเดียวยังไม่ห่างนะครับสำหรับฟุตซอล อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ระวังระวังข้างหลังระวังโอเคโอเคโอเคเล่นได้เล่นได้โอเค เนี่ยนะครับบอลดีๆมันดูเพลินนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็นประตูแป๊บเดียวรู้แล้วมันสวยงามนะครับไอคิวเล่น
โอ้โห คนเดียวอีกแล้วครับ เบอร์5จากทีมน้อง
โอ้โห
ยูโรนะครับคนเดียว2ประตูเลยนะครับ
เห็นแกอ้วนๆอย่างนี้แหละครับซัดไป 2แล้วเบอร์4นะครับหมายเลข4นะครับ
โอ้ เนี่ยแหละครับ
เปียวสีดำนะครับทีมน้องยูโรหมายเลข4
บางคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นใครทำไมเขาตัวใหญ่จังเขาจะเล่นได้เหรอนี่เขาโชว์ศักยภาพของเขาให้เขาดูแล้วนะครับ ว่าน้ำหนักตัวไม่มีปัญหา เดี๋ยวดูเพื่อนผมครับ VIP เพื่อนเป้งผมนี่อ้วนกว่า
ต่อไปนะครับออกบอลมานะครับ
โอ้โหลูกนี้
อาจารย์ครับอาจารย์ดูตัวด้วยนิดนึงนิดนึง
ครับโกด้วยครับอาจารย์สุภวิทย์ครับช่วยดูโกด้วยครับ
โอเค
โอ้เคลียร์
โอเค
ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงกันอีก
นะครับเมื่อกี้วัดจังหวายพาบอลไปทางขวานะครับเขาบอกว่าจ่ายจ่ายจ่ายอย่าเพิ่งไปทวงกันเขาอาจจะยังไม่มีก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาไปทวง เดี๋ยวมีเดี๋ยวเขาจ่ายเอง นะครับน้องบาซ่านะครับหลังโกนะครับระวังนิดนึงนะครับบางทีฟุตบอลมันแรงนะครับมันอาจจะกระจอกออกไปได้ นะครับรบกวนผู้ปกครองนิดนึงครับผมขอบคุณนะครับ นะครับระวังนะครับบางทีมันตะข่ายมันเส้นมันเล็กนะครับ เส้นเล็ก นะครับ2-2นะครับผมวัดจังหวายขึ้นนำนะครับน้องยูโรไม่ยอมนะครับ1-1นะครับวัดจังหวายขึ้นนำอีกนะครับไม่ยอมอีกนะครับตอนนี้
อ๋อเตะ 2ลูกเลยได้ไหมครับกรรมการครับ
2-2นะครับ โต้กลับมาแล้วคุณบังรีโมทโต้กลับมากลับมาอีกแล้วนะครับสนามมันเล็กนะครับไปกลับนี่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวว่าไง
อ้าว
โอ้โหเกือบจะพลิกกลับมา
โอ้โห ลูกนี้กระจายหน้าเท้าลูกนี้ชนเสาเด้งมาคุณปื้มว่าไงลั่นทุ่ง
เกือบแล้ว
โอ้โหคู่นี้เนี่ยมันสุดยอดจริงเลยหนู ผัดกันยิงคนละทีเลยครับ
เนี่ยแหละครับ
แต่มันเป็นถูกคู่จริงที่มาอยู่คู่สุดท้ายวันนี้บอลวันนี้
คนดูนะครับคงงงนะบอลดีๆมันอย่างนี้แหละครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแล้วเขาเล่นกัน นะครับฟาวไปครั้งเดียว นะครับฟาวไปครั้งเดียว นะครับผู้รักษาประตูปามาไม่โดนใครเข้าประตูเป็นประตูไหมไม่เป็นประตู
โอ้โหคุณบังรีโมทแผงฤทธิ์ซะแล้วนะครับ
ฟุตซอลเนี่ยครับเสาสอง
จากโดนนำนะพลิกกลับมานำเป็น3-2นะครับ
นะครับเสาสองต้องระวังนะครับเสาสองต้องระวังนะครับมัวมองแต่บอลไม่ได้ฟุตซอลนะครับ
เอาละครับดูครับตอนนี้ถึงคิวที่วัดเชิงหวายจะต้องแก้เกมบ้างแล้วนะครับจากเคยนำอยู่ตลอดกลับมาโดนนำบ้างวัดเชิงหวายจะทำยังไง
นะครับทีมบางซื่อนะครับรบกวนขอเอี้ยมนิดนึงนะครับพอดีมันขาดอยู่นะครับเพื่อนที่เล่นอยู่ต้องถอดให้กันนะครับรบกวนเอาเอี้ยมมาส่งขอบพระคุณมากครับ นะครับขึ้นนำครั้งแรกนะครับน้องยูโรนะครับสีดำ3-2นะครับ โอ้โห คว้า มันแข็งออกไป
เกือบไปแล้ว
นะครับบอลดีๆนะครับดูเขาเล่นกันนะครับ ฟาวรวมไปครั้งเดียวนะครับจะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วก็ฟาวรวมไปครั้งเดียวนะครับแล้วฟาวรวมเป็นลูกแทนบอลด้วยลูกนั้นนะครับไม่ได้เป็นลูกเจตนาที่จะทำฟาวคู่ต่อสู้นะครับตั้งใจเล่นบอลกันมากนะครับ
อ้าวออก
วัดจังหวายนะครับเตะมุมเข้ามานะครับ ตามอยู่นะครับ2-3นะครับวัดจังหวายตามอยู่คุณกุ้งวันทุ่งว่าไงเลี้ยงขวาไม่ได้
อ้าวคุณกุ้ง จ่ายให้ฝั่งตรงข้ามซะงั้นนะครับคุณกุ้ง
ทำไม่อยู่ว่าไงโอ้โห
โอ้โห
นะครับสอยแรกออกไป นะครับน้องยูโรนะครับเตะมุมเข้ามานะครับ
เอาละครับ2 นาทีสุดท้ายจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ตอนนี้น้องยูโรนำอยู่3-2นะครับ วัดเชียงหวายพี่จะแก้เกมยังไงนะครับต้องคอยดูกันต่อไป
โอ้โหนะครับแต่ว่าตัดลูกนี้โยนมาว่าไงคุณกุ้งตั้งมาให้ว่าไงว่าทั้งหวายนะครับ เม็ดเดียวไม่เป็นไรไม่เสียเพิ่มไม่มีปัญหานะครับ โอ้โหครับพลิกลูกนี้สวยขึ้นไม่ได้คืนมานะครับบอลมันดูเพลินครับดูเพลินนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ฟาวที่แทบไม่มีเลยนะครับเล่นบอลกันอย่างเดียวเลยคุณกุ้งว่าไงขวาโอ้โหแกใส่ลูกนี้ นะครับทำเอา โอ้แกเล่นสูตรสเปนเลยนะครับจากเตะมุมเปิดออกมาไกลเลยแล้ววอลเล่นะครับแต่ลูกนี้วอลเล่ไม่ได้ นะครับบางบอกถอยไปนะครับเดี๋ยวบางเล่นเอง นะครับ4 วินาทีครับพลิกอินเข้ามา นะเห็นแกว่าอ้วนนี้ดูแกไปเฉยดูแกไปเฉยอ่ะไปไม่ได้ลูกนี้แต่ว่าไงโอเคนะครับพอจังหวะนะครับพลิกอินเข้ามา
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วดูนะครับว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับ
โอ้โห เป็นไงเห็นแกอ้วนอย่างนี้เป็นไงยิงไป2 ประตูดูแกใส่ลูก
อ้าวโอ้โหเกือบไปแล้วครับ
ไงล่ะ โอ้โห แหม ดูประตูนิดนึงดูประตูนิดนึงครับ โอ้ยนี่รองเท้าใหม่นี่ใช้ได้แล้วคุณกุ้งนะ โอ้โหสุดยอดเลยแพ้รุ่นนี้รุ่นอะไรอ่ะ เวฟเหรอ โอ้โห ไลท์เหรอไลท์เหรอโอ้ทั้งซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เมื่อเช้าลูกขอซื้อรองเท้าใหม่บอกไม่มี
อ่ะสู้กันต่อนะครับสู้กันต่อเม็ดเดียวไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา นะครับไม่ใช่ปัญหา ไม่เป็นไรใจเย็นเนาะ นะครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังมาว่า นะครับพลิกอินเข้าไปนะครับพระจังหวายนะครับ มาดูกันครับบอลไอคิวครับฟาวแทบไม่มีนะครับเล่นบอลอย่างเดียว นะครับเข้าไม่ถึงก็ไม่เข้านะครับ นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้
เต้ครับหัตถ์พระเจ้ามาแล้วหัตถ์พระเจ้าคนแรกของวันนี้ไป คุณกุ้งลั่นทุ่มครับใบเหลืองแรกของวันนี้ หัตถ์พระเจ้าครับ ทีมวัดจันทร์กับทีมศรีลานะครับขอให้มาส่งตัวแทนมา รับส่งใบรายชื่อด้วยนะครับโอ้โหไปแล้วครับตอนนี้4-2นะครับตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังทันครับ2 ประตูนะครับเมื่อกี้นะครับถ้าท่านใดมองทันนะครับคุณบังเนี่ยเขาไม่ได้มองลูกหรอกครับนะเขาหันหน้าไปทางอื่นนะครับแต่เขาป้ายบอลเข้าประตูไป
แล้วลูกที่คุณกุ้งลั่นทุ่มครับท่านกรรมการมองไม่ทันนะ
เห็นครับเห็นครับไม่เป็นไรครับอย่าไปพูดถึงครับ
วัดจันทร์กับศรีลาส่งตัวแทนมาที่ คณะกรรมการด้วยนะครับ วัดจันทร์สโมสรนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองลูกก็ไม่ใช่ปัญหาครับอารมณ์อย่าเสียครับอารมณ์อย่าเสียนะครับ ถ้าเสียอารมณ์นี่มันไม่มีสมาธินะครับเล่นไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไร นี่นะครับต้องมีสมาธิครับบอกแล้วต้องมีสมาธิ นะครับประตูออกบอลนะครับ4 วินาที โอ้โหเห็นแกอ้วนๆอย่างนี้แกพลิกบอลยังไงล่ะ
รถไทยครับ
ครับน้องยูโรนะครับที่กินเข้ามาครับคุณบังรีโมทนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร2 ประตูเวลามีอีกเยอะ
วัดจันทร์ครับส่งตัวแทนมาด้วยครับวัดจันทร์ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมชมเกมในวันนี้นะครับเรียนให้ทราบนะครับว่าเกมวันนี้นะครับเป็นการจัดขึ้นนะครับเพื่อทดสอบนะครับการจัดการแข่งขันนะครับของทางนะครับคณะกรรมการนะครับของ ทางชุมชนวัดจังหวายนะครับเผื่อว่าอนาคตเนี่ยนะครับเขาจะจัดแบบจริงๆขึ้นมานะครับให้พวกเราเนี่ย นะครับได้ส่งทีมเข้ามาแข่งขันกันนะครับถ้าแมตช์นี้นะครับมัน สงบเรียบร้อยนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเขายืนยันนะครับเขาจัดแน่นอนนะครับผม นะครับ แฟนบอลก็รู้ๆอยู่นะครับบางทีเนี่ย นะครับต้อง อยากจะเตะบอลต้องไปเตะนะครับจังหวัดนนท์ไปเตะวัดจันทร์สโมสรไปเตะที่อื่นเอ๊ะทำไมวัดบ้านเราไม่จัดเนี่ยนะครับวันนี้เขาจัดให้เล่นแล้ว นะครับเขาจัดให้พวกท่านเนี่ยมีเวที นะครับเพื่อแสดงความสามารถนะครับ เขาจัดให้พวกท่านแล้วนะครับถ้ามันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะครับ เขายืนยันนะว่าเขาจัดแน่นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับ 3-2ไม่ใช่ครับเขาบุกอยู่
4-2 ครับ อ๋อ
นะครับผู้เล่นครับ นะครับได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้นะครับไล่มา4-3แล้วครับตอนนี้
วัดเชียงหวายบี
วัดช่างหวายเนี่ยผมนิดนึงทำไมกองเชียร์เงียบจังเลยอ่ะ เชียร์มันมีผลนะมันมีผลนะบอลเล่นในบ้านเนี่ยมันได้ใจนะ
โอ้โหแป๊บเดียวกลับมา 5-3 เหมือนเดิม
โอ้โหสุดยอดเลยคุณตีนี่ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อ้วนๆอย่างนี้ยิงไป3ลูกแล้วคนนี้นะครับโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่ง ครับต่ายสอหอนะครับฉายานะครับคุณต่ายนะครับพาบอลเข้ามานะครับน้องยูโรตัดไปนะครับบุกมานะครับบอลออกไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับน้องยูโรป้ายไปทางเข้ามาในสนามนะครับบอลจังหวะเดียวบอลแรกพลิกเข้ามาโอ้โหนะครับยิงเข้าไปนะครับผู้รักษาประตูไม่หลับ นะครับเซฟไม่ได้นะครับบุกต่อครับวัดทั้งหลายไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจกันไม่เป็นไร นั่นแหละครับสิ่งที่อยากได้ยินนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับมาได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ บอลลูกสองลูกฟุตซอลเนี่ย สบายๆครับเนี่ยเป็นไงล่ะครับ
5-3แล้วนะครับตอนนี้วัดเชียงหวายจะมีวิธีการยังไงโอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะครับ6-3แล้วนะครับ
เนี่ยเด็กดูคุณตีนะผมไม่เคยเห็นแกเล่นนะแกยิงไป3ลูกแล้วคนนี้นะครับเห็นอ้วนๆอย่างนี้นะครับทักษะใช้ได้เลย นะครับเคยเห็นนะคุณบางรีโมทเล่นคนนี้เคยเห็นเล่นนะครับก็เล่นอยู่ซอยประชานะครับทีมของนรงค์นะครับ โอ้โหดูแกยิงบอลเป็นไง นะครับสิ่งที่ผมเห็นวันนี้นะครับทั้งวัดเซิงหวาย A และ B เนี่ยผมชื่นชมนิดนึงนะครับเขาจะให้เด็กเนี่ยลงมานะครับเมื่อเช้านะครับวัดเซิงหวายนะครับทีม A เนี่ยเขาก็ให้เด็กลงมาเล่นนะครับ ทีม B วันนี้นะครับหมายเลข10เนี่ยผมก็ว่าอายุคงไม่เท่าไหร่นะครับหน้าก็ยังเด็กๆอยู่ นะครับเขาสร้างเด็กขึ้นมาเขาสร้างคนขึ้นมา ตัวลีกด้วยเหรอครับโอ้โหผมประมาทตัวลีกเยี่ยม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  หมายเลข10หมายเลข10แล้วทำไมเพิ่งมามันจะทันเหรอตัวลีกมาตอนนี้เนี่ย มันจะทันเหรอเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเอายั้งไว้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับสิ่งที่ชื่นชมวัดจังหวายก็คือนะครับเขาสร้างคนขึ้นมาเขาสร้างเด็กขึ้นมานะครับ แล้วก็การแข่งขันวันนี้ก็ต้องนะครับขอบคุณนะครับทีมงานนะครับวัดจังหวายนะครับวัดเซิงหวายทุกๆท่านนะ
ก็กลับไปเพราะบาซ่าแล้วอ๋อยังมาเตะฟุตซอลอยู่
เฮ้ย วันนั้นผมไปดูซ้อมมันบางกว่านี้และสูงกว่านี้นะ ไม่เป็นไรนะครับผลแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้สาระสำคัญอะไรนะครับผมว่านะครับถ้าท่านผู้ใหญ่นะครับในซอยนี้หรือใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับเขามายืนมองนะครับพวกเราว่าทำอะไรกันเนี่ยนะครับผมว่าเขาชื่นชมนะครับ
ไอ้แม่ยัดลงไปดิ
ชมนะครับว่านะครับชุมชนนี้เนี่ยนะครับสามารถจัดการแข่งขันนะครับ ได้ระดับนี้ได้อย่างนี้นะครับผม นะครับก่อนจัดก็คุยกันนะครับถึงมันจะเป็นแมตช์นะครับกระชับมิตรไม่มีราคาค่างวดอะไรนะครับแต่อยากให้มันได้มาตรฐานนะครับกรรมการเนี่ยผมเรียนเลยนะครับถ้าท่านใดเคยดูลีกเนี่ยกรรมการเนี่ยเป่าลีกเลย นะครับเราเอาอย่างนั้นเลยนะครับ เอาให้มันเป็นมาตรฐานเลยนะครับเผื่อถ้าทำการแข่งขันจริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยซึ่งมันน่าจะมีนะครับมันน่าจะมีแน่เมื่อกี้นะครับทางทีมงานของวัดเซิงหวายเนี่ยก็มาบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะจัดการแข่งขันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปดูบอลไกลแล้วไม่ต้องไปดูจังหวัดนนท์นู่นไปดูนะครับที่ไกลๆนะครับ ใกล้ๆบ้านเรามานั่งดูบอลกันตอนเย็นๆนะครับช่วงบ่ายๆนะครับทุกวันอาทิตย์มีบอลให้เราดูนะครับ เด็กๆนะครับที่เขามาดูเขามาเห็นเขาก็นะครับเกิดอยากจะพัฒนาขึ้นมาเฮ้ยมันมีเวทีให้แสดงออก นะครับ มันมีทีมให้แข่งขันนะครับ มันมีคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาตีบอลกัน10 กว่าจังหวะเนี่ยนะครับเขายังไม่เสียบอลเลยเนี่ยเขาทำยังไงนะครับหลังเท้าด้านนอกด้านในเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับน้องๆดูเนี่ยดู นะครับไม่เสียบอลเนี่ยครับไปดูแล้วงง เนี่ยนะครับ น้องยูโรครับ4 วินาทีนะครับเล่นบอล นะครับเนี่ยวัดจังหวะนะครับก็ส่งเด็กลงมาอีกแล้วนะครับ เขาไม่ได้เน้นนะครับผลแพ้ชนะนะครับเขาสร้างเด็กนะครับสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับเจ้าภาพตกรอบ2 ทีมไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับเรามาดูนะครับผลงานรวมกัน โอ้โห ดูใส่ซ้ายลูกนี้คุณตี โอ้โหถ้าแกลดพุงลงสักหน่อยนะผมว่าแกผิวเลยเนี่ยนี่ขนาดอ้วนๆนี้นะ
ผมว่าถ้าลดพุงอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้นะ
ล่ะโมเมนตัมไม่ได้อีกจุดศูนย์ถ่วงไม่มี
เคยอยู่ตรงอ้วนๆแล้วไง
อ๋อ
ตอนน้ำหนักลดอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้
เขาไม่ได้ฟังเราเลยนะ สมาธิดีมากเลย
จะด่าเราอยู่ในใจก็ได้
โอ้โหเป็นไงล่ะประตู
เนี่ยมือเซ็ตทีม โอ้โหตอนนี้วัดเชิงหวายบีดาวรุ่งเพียบเลย
นะครับบางท่านอาจจะเพิ่งมานะครับอาจจะเพิ่งมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทีมสีเขียวเนี่ย วัดเซิงหวายบีเนี่ยนะครับเขาต้องเจอกับสน.เตาปูนนะครับแต่สน.เตาปูนเนี่ยเขาไม่มานะครับจริงๆแล้วทีมสีเขียวเนี่ยเขา
โอ้โหลูกนี้คุณตีอีกแล้วครับ
ชนะบายก็ได้นะครับ
7-3แล้วนะครับตอนนี้
เขาชนะบายก็ได้นะครับแต่เขาไม่เอาครับเขาหาทีมมาเล่นนะครับเขาหาทีมมาเล่นแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเขาหาทีมมาเล่นเขาต้องการอยากจะเล่นนะครับอยากจะพัฒนาเด็กในชุมชนเขานะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าน้องยูโรก็โตดาวรุ่งลงมาเล่นเหมือนกันนะครับ
นี่อยากเห็นอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อเช้านะครับ เล่นตอนเย็นๆนะครับกับเล่นแข่งขันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมาเล่นบอลเหมือนกันสนามเดียวกันแหละครับนะครับแต่พอเล่นมีกรรมการเล่นแข่งขันจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนนะครับท่านเล่นบอลก็คงทราบมันไม่เหมือนเล่นตอนเย็นมาเล่นผิวเลยสุดยอดเลยนะครับบางวัน พอมาเล่นแข่งขันจริงๆเล่นไม่ออกเล่นไม่เป็นนะครับไม่รู้จังหวะไหนควรจะทำอะไรนะครับ ไม่เคยเล่น นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพัฒนาเยาวชนนะครับพัฒนาเด็กนะครับส่งเขาลงมาเล่นนะครับอย่าไปเน้นผลแพ้ชนะ นะครับทัวร์นาเมนต์ไหนเล่นได้เล่น นะครับถ้าทัวร์นาเมนต์มันจริงจังก็ค่อยว่ากันนะครับ ดูคุณตีแกคลองบอล เห็นอ้วนๆนี่ดูแกบัง โอ้โหดูแกป้ายบอลเข้าไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร นะครับประชาสัมพันธ์นะครับผมนะครับถ้วยรางวัลนะครับวันนี้นะครับ พี่แอดนะครับคุณแอดของเรานะครับของน้องๆนะครับเป็นคนนะครับ